สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาทำเมนูง่ายๆนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ <laughs> อันนี้ไก่คือเอาออกมาจากไอ้ตู้อบเนาะค่ะ อบเอา บ่ได้ย่างเลยค่ะ อบเอา อบแล้วก็มาหั่นเนาะค่ะเนาะ หั่น คือบ่อยากกินย่างแบบเบื่อแล้วเนาะ กินย่างอย่างเดียวก็อยากกิน แบบ ก็มาหั่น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 เป็นชิ้นแล้วเนาะ ก็ใส่ คือที่เห็นเป็นแดงๆ คือใส่พริกผงไปแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราก็มาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ แล้วก็ทำการบีบมะนาวนะคะ บีบมะนาวลง อาหารง่ายๆง่ายๆเนาะค่ะ ตอนนี้เว้าแบบง่ายๆเลยว่า ง่ายคักง่ายแน่อีหลี เพราะว่าบ่มีเวลาเลย ติดยูทูบค่ะ <laughs> ติดยูทูบค่ะ จนบ่มีเวลาสิเฮ็ดหยังกินเลยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปอีกนะคะ เราก็บีบมะนาวใส่แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ น้ำพริกป่นก็ใส่แล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็แบบง่ายสุดแล้วนี่ นี่ก็ใส่ข้าวคั่วเนาะค่ะเนาะ ข้าวคั่วจ้ะ ตามใจชอบนะคะ มักน้อยมักหลาย ข้าวคั่ว เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยชูรสนะคะ คือบ้านเฮา ผู้ลางคนก็เอิ้นผงแซ่บนะ ผงนัวเนาะค่ะเนาะ ผงนัวจ้ะ อันนี้ก็ตามใจชอบเหมือนกันนะคะเนาะ <laughs> ทุกคนก็สิฮู้ดีหมดแล้วนะจ๊ะ แล้วก็จะตามด้วยหอมที่หั่นไว้แล้วนะคะเนาะ ง่ายมากเลยค่ะ ทำง่ายจริงๆ แค่นี้นะคะ เราก็จะทำการคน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  คือบ่อยากกินแบบย่างอย่างเดียว แต่ว่าอันที่บ่ทันได้ใส่น้ำปลา เพราะว่าตอนที่เอาไก่ไปอบเนาะค่ะเนาะ เอาไก่ไปอบแบบ ใส่เกลือลงไปนำแล้วจ้ะ ย้านมันเค็มเนาะ คันสิใส่ก็สิคนตัวนี้แล้วก็สิซีมเบิ่งซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเกิดมันจืดหรือจั่งใด เพราะว่าเราบีบบักนาวเข้าไปนำ มันอาจสิเปลี่ยนรสเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพอเป็นตาน่ากินเด้เนาะ เฮ็ดแบบง่าย บ่ค่อยส้มปานใดเนาะจ้ะ เผ็ด เราก็จะทำการบีบมะนาวลงไปอีกนะคะเนาะ เพราะว่า แต่ว่าอันเรื่องส้มเรื่องหยังนี่ก็แล้วแต่ผู้มักเด้อจ้ะเด้อ แต่สำหรับตัวสูเองมักอยากมีรสออกส้มๆจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันบ่แม่นก้อยดิบ อัน โอ้ย หยังก็ก้อย อันหยังก็ก้อยขมเนาะจ้ะเนาะ ถ้าขมเฮาก็สิ คันเฮาไปเฮ็ดส้มมันก็สิตัดเนาะค่ะ มันก็สิบ่ ไม่โอเค เพราะว่าเห็นผู้เฒ่า คนโบราณเขาเจ้าว่า ถ้าเฮ็ดส้มเฮาอย่าไป โอ้ ถ้าเฮ็ดมักขมก็อย่าไปเอาบีบบักนาวใส่ บางคนเขาก็ใส่จ้อยแล้วจ้ะ คันเป็นก้อยขมเนาะ มันตัดกันว่าซั่น แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะเผ็ดได้ที่เนาะค่ะเนาะเรียบร้อย เสร็จสรรพนะคะแค่นี้เรียบร้อยจะเรียบร้อย นี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาใส่จาน พร้อมกับผักที่เราจะทานนะคะ เป็นยังไงคะ ดูสีสัน ไม่ค่อยจะจี๊ดจ๊าดน่าทานแต่อร่อยนะคะชิมแล้วค่ะรับรองได้ว่าอร่อย ดูสิคะ หน้าตา บอกเลยนะว่าอร่อยค่ะอร่อย ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ <laughs> มา นี่แหละนะชีวิต YouTube เนาะเอามาให้เฮ็ดเบิ่งว่า ง่ายมากเลยค่ะกินแบบง่ายๆเนาะค่ะเนาะง่ายที่สุดแล้ว <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ ขอบคุณ ทุกๆการติดตามรับชมนะคะเนาะขอบคุณหลายๆนะคะเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณ ทุกๆท่านนะคะเนาะ Thank you for everyone. Thank you for watching. See you next video. Bye bye.